อยู่กับช่อง K.U.Y จัดไปทุกคน ก็โอเคครับ อยู่กับผมในช่อง K U Y Channel วันนี้ผมก็จะมาแจกรหัส Blox Fruits อีกเช่นเคยนะครับผมนี่ก็จะเป็นทางด้านของรหัส เอ่อหมัด God Human นะครับผมแล้วก็จะเป็นผลทรายตื่นนะครับผมนะสำหรับรหัสนี้นะทุกคน โอเคก่อนจะไปรีวิวอะไรนะผมก็ขอขายของแป๊บหนึ่งนะผมโอเคไป ให้ทุกคนทายว่ารหัสนี้ราคากี่บาท มีผลถาวรเกือบครบทุกผล ดาบก็ครบ หมัดก็ครบ ผลในกล่องยังมาเพียบอีก พี่ได้มาในราคาแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น เดี๋ยวพาไปซื้อกับร้านไก่ตันโซน จดทะเบียนร้านค้าเรียบร้อยแล้ว ร้านเปิดใหม่ขายรหัสจริงไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน มาถึงสมัครด้วยเฟซและมาเติมเงิน กดไปที่การเติมเงิน เติมด้วยซองอั่งเปา สองร้อย เครดิต ใครเติมไม่เป็นกดดูวิธีการเติมเงินได้เลย เข้าหน้าสินค้า ต่อจากนั้นก็มาเลือกที่สุ่มผลเทพหมัดครบราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท การันตีได้รหัส ซื้อแล้วได้เลย เดี๋ยวซื้อให้ดูครับทุกคน เราก็กดการยืนยันสั่งซื้อไปเลยครับทุกคน นี่ได้แล้วครับทุกคน รหัสก็จะอยู่หน้าโปรไฟล์เราไปรีวิวรหัสกัน รหัสมีผลถาวรเยอะมากทุกคนดูเอาละกัน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ขนาดนี้ ดาบครบทุกเล่มหมัดครบผลในกล่องเพียบ ใครอยากซื้อตามเข้าลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยทุกคน โอเคครับ ต่อจากนั้นแล้วก็มารีวิวที่หมัดกันต่อนะผม หมัดก็จะเป็นหมัด God Human นะผม mastery ที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด mastery นะผมใช้ได้แค่สอง skill นะผม คือ skill Z และ skill X นะผม ส่วนต่อไปก็จะเป็นทางด้านของผลทรายนะผมนะ โอเค ผลทรายก็จะ mastery อยู่ที่ ห้าสิบเก้า mastery นะผม แต่ดูทรงแล้วน่าจะตื่นทุก skill นะทุกคน แต่เขาน่าจะขี้เกียจทำ mastery นะทุกคน โอเคมา เรามาดูที่ skill เอ่อ F กันดีกว่านะผม โอเคก็บินได้นะผม ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของดาบนะผม ดาบก็ mastery หนึ่งนะผม เป็นดาบยามะนะทุกคน โอเค ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของปืนนะผม ปืนก็จะเป็นเอ่อธนูระเบิดนะผม ก็ mastery หนึ่งเหมือนกันเลยนะครับผม โอเค เรามาดูที่ item กันก่อนเลยนะผม item ดาบนะผมก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน เราผมลืมดูให้ดูค่าพลังนะทุกคน ค่าพลังก็จะประมาณนี้เลยนะ โอเค เรามาดูที่ item ดาบกันต่อเลยนะครับทุกคน โอเค นี่ผม item ดาบก็จะมีทั้งหมด สิบสี่ เล่มนะผม อันแรกก็จะเป็นทางด้านของดาบบิเซนโตนะผมบิเซนโตก็ mastery อยู่ที่หนึ่ง mastery นะผม ใครที่ได้ไปก็สามารถเอาไปฟาร์มได้เลยนะผม แต่ว่าเวลก็ตันเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นดาบบิ๊กมัมนะผม อันนี้ก็จะเป็น Baby Sword นะผม หรือดาบดาบอะไรก็ไม่รู้นะผม เป็นดาบของบิ๊กมัมนะ ต่อไปก็จะเป็นคาเวนเดอร์นะผม คาเวนเดอร์ก็ mastery หนึ่งเหมือนกันนะผมสำหรับรหัสนี้นะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นดาบ Midnight Blade นะผม Midnight Blade ก็จะ mastery หนึ่งเหมือนกันนะผมท่านผู้ชมรู้สึกว่ารหัสนี้ดาบไม่น่าจะมี mastery อะไรที่สูงกว่าหนึ่งแล้วนะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นเรนโกคุนะผม นี่ เรนโกคุก็ mastery อยู่ที่หนึ่งเหมือนกันเลยนะผมทุกคน นะรหัสนี้รู้สึกว่าจะเป็นสายสะสมนะผม ก็ไม่น่าจะแบบ awake อะไร ไม่ใช่ awake สิ ไม่น่าจะเพิ่ม mastery ของดาบเลยนะผม ปืนก็น่าจะเช่นกันนะผม อันนี้ก็จะเป็นเอ่อคาบูชะนะผม คาบูชะก็ mastery อยู่ที่หนึ่งเหมือนกันเลยนะผม ที่เหลือก็น่าจะหนึ่งหมดเลยนะผม โอเค นะ อันนี้ก็จะเป็นปืนนะผม ก็ไม่รู้ว่าปืนอะไรนะ จะเป็นลูกซองนะทุกคน ยิงทีละนัดนะทุกคน โอเค เรามาดูที่ พวกชุดผ้าคลุมเลยนะผม เสริมพลังนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม มีทั้งหมด สิบสี่ ชิ้นนะผมนะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะผม ก็ไม่มีไม่มีของ rare เท่าไหร่นะผม ก็มี สองสาม อย่างนะ โอเค เรามาดูที่ผลกันต่อเลยนะผม โอเค ผลก็จะมีผลสายฟ้านะผม ผลประตูใหม่นะผม แล้วก็จะเป็นผลสั่นสะเทือน ผล น้ำแข็ง ผลอะไรเกลือๆไปนะผม ก็จะประมาณนี้เลยนะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นพวกไอเทมตีบวกดาบและปืนนะผม ก็จะมีประมาณนี้นะผม ก็จะมี Dark Fragment อยู่สองชิ้นนะผม นะ โอเค รหัสนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ส่วนอันนั้นก็ไม่น่าจะมีนะไอพวกเอ่อ game pass นะทุกคน นี่ใครที่ได้ไปก็สามารถเอาไปฟาร์ม mastery ได้เลยนะผมนะ อันนี้สำหรับรหัสสำหรับคนขี้เหงานะทุกคน เอาไปก็เอาไปฟาร์มแค่ mastery อย่างเดียวนะผม โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า